วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเราจะพักโรงแรมในเขื่อนที่ชื่อว่าพันวารีเดอะกรีนเนอรี่ ซึ่งหนูและเอเชื่อว่าคงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนอยากไป โดยเราเลือกแพ็กเกจแบบ สองวัน หนึ่งคืน เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเราจะได้อะไรบ้าง มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ เราติดต่อจองห้องพักผ่านเว็บไซต์กับที่พักโดยตรง สมัยนี้มีมิจฉาชีพเยอะให้ระวังกันด้วยนะคะ การชำระเงินมัดจำที่พักต้องผ่านบัญชีมังกรหยกกรุ๊ปเท่านั้นนะคะ เมื่อใกล้ถึงวันเข้าพัก ทางโรงแรมจะนัดให้เราไปถึงท่าเรือประมาณ สิบเอ็ดโมง เพื่อขึ้นเรือตอน สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ หากไปถึงช้ากว่าเวลาที่กำหนด เราจะต้องเหมาเรือเข้าไปเอง ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาท โดยไกด์จะรอพบเราที่ร้านอาหารใบพัด พอถึงเวลาเขาก็จะพาเราไปขึ้นเรือ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติต้องเสียค่าเข้าอุทยานด้วย สามร้อย บาท ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เรือก็จะออกจากท่าเรือ ขณะโดยสารเรือต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน น้ำในเขื่อนลึกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรเลยทีเดียวค่ะ เขื่อนรัชประภา เดิมชื่อว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ เก้า โดยสร้างปิดกั้นลำน้ำคลองแสงที่บ้านเชี่ยวหลาน เพื่อกักเก็บน้ำผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากนี้ยังได้ประโยชน์เกี่ยวกับการชลประทานและการท่องเที่ยว ซึ่งราษฎรแถวๆนั้นได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวอีกด้วย เดินทางมาประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงที่พัก วันนี้แดดไม่แรงมาก ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุมค่อนข้างมาก แต่ก็ยังคงเห็นน้ำสีเขียวมรกต โอบล้อมไปด้วยขุนเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ตัดกับท้องฟ้าสีคราม สวยงามจนอยากจะหยุดเวลาไว้เพียงเท่านี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครหยุดเวลาได้ ไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์ เวลาก็เดินเท่ากัน สิ่งที่ทำได้คือ มีสติมองดูเวลาเดินไป ตามความเป็นจริง นี่คือสัจธรรม
น้ำอะไรคะ น้ำกระเจี๊ยบ อร่อยไหม ได้นะ <laughs>
ใช้เวลาเช็คอินประมาณ สิบ นาที พนักงานก็พาเราไปที่ห้องพัก เราจองห้องสุพีเรียเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังแรกที่ติดกับล็อบบี้ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีสี่ห้องนอน ข้างบนสองห้อง ข้างล่างสองห้อง
ก็จะเป็น
ข้างล่างจะมี living room ตรงกลาง
living room แชร์กัน
เราจองห้อง วี หนึ่งศูนย์สองเอาไว้นะคะ
อันนี้ก็ห้อง
คือห้องชั้นล่าง เปิดห้องมาก็กระโดดน้ำได้ทันที ภายในห้องพักทำจากไม้ ให้ความรู้สึกอบอุ่น สบาย เข้ากับธรรมชาติ ห้องพักมีห้องน้ำในตัว ขนาดกระทัดรัด มีอุปกรณ์ครบครัน มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะคะ หน้าห้องพักจะมีระเบียงเล็กๆ พร้อมเก้าอี้สองตัว ไว้นั่งชมวิวธรรมชาติ
เก็บของเข้าห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไปไปดูเสือ
เก็บของเสร็จแล้วก็ได้เวลาอาหารกลางวัน อาหารสามมื้อจะถูกรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาหารมื้อแรกมีอะไรบ้าง พนักงานเขาจะถามเราว่าเราทานเผ็ดได้ไหม เราขอเลือกแบบไม่เผ็ดมาก เพราะว่าแฟนกินเผ็ดไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเมนูของเราก็จะมีผัดผักรวม วุ้นเส้นผัดไข่ ต้มจืดแครอทหัวไชเท้า และพะแนงไก่ รสชาติอาหารอร่อยมากๆพอทานอาหารเสร็จก็กลับเข้าห้องพัก ภายในห้องพักจะเปิดได้แค่พัดลมนะคะ แอร์จะเปิดได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงเก้าโมงเช้าเท่านั้นค่ะ
ห้องนอน ก่อนห้าโมง เปิดพัดลมได้อย่างเดียวนะคะ เครื่องไฟฟ้าอย่างอื่นเนี่ยก็คือจะยังใช้ไม่ได้
ทานอาหารเสร็จก็นั่งเล่นหน้าห้องพักสักครู่ให้อาหารย่อย น้ำใสมาก สีเขียวเหมือนมรกตเลยค่ะ น่าเล่นมากๆ หลังจากอาหารย่อยก็ได้เวลาไปทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ ไปพายเรือคายักกันค่ะ
ฮันนี่งองแงแล้ว บอกว่าจะไปจะไปจะไปเล่นนานๆ
อะไร
แคนพายโอลี่สิบนาที ไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วล้วนล้วนล้วนจะอาบน้ำงองแงแล้ว
ไม่ได้งอแงหรอก
งองแงจะกลับบ้านแล้วร้อนร้อนไม่เอาไม่เอาแล้ว
ตีตู ตีตู้
หลังจากพายเรือคายักเสร็จก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มาเดินเล่นรอบๆโรงแรมกัน เก็บภาพบรรยากาศสักหน่อย
สองคนได้ไหมคะ ได้ครับ อันนี้สองคนได้นะ
ไม่ไป
ทางโรงแรมทำโต๊ะลอยน้ำเอาไว้ สีเขียวสดใส ถ่ายภาพออกมาแล้วสวยมากๆค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จก็กลับมานั่งเล่นชิลๆที่หน้าระเบียงห้องนะคะ ฟ้ามืดครึ้มมาเชียวค่ะ เหมือนฝนจะตก ไกด์บอกว่าถ้าฝนไม่ตก หกโมงเย็นจะพาไปชมวิวทิวทัศน์ในเขื่อนรัชประภา แต่ถ้าฝนตกก็อดไปค่ะ ประมาณสี่โมงกว่า ฝนก็กระหน่ำตกลงมา จนเกือบหกโมง ฝนก็ยังไม่หยุดตก น้องไกด์ก็เดินมาบอกว่าวันนี้ของดล่องเรือตอนเย็นค่ะ ธรรมชาติอยู่เหนือการควบคุม เราทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่นั่งดูวิวฝนตกไป ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เย็นสบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะ ในห้องนอนก็สวยแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างนอกมืดครึ้มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาของอาหารเย็นอีกแล้วค่ะ เมนูตอนเย็นก็จะมีปลาชุบแป้งทอด ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผักเหลียงผัดไข่ ต้มกระดูกหมูใบชะมวง
กินอันนี้ก่อนด้วย แล้วก็กินปลากินไก่
แกงส้มยอดมะพร้าว
กิน ปลาตัวเนี้ย กินแกงส้มด้วย เยอะมาก อ้วนแน่ๆ
ตบท้ายด้วยผลไม้รวมค่ะ เช้าวันใหม่หกโมงครึ่ง ไกด์ก็พาเราไปล่องเรือชมความงามในเขื่อนเชี่ยวหลาน หลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นมีฝนตกลงมา ทำให้ไม่ได้ไปล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็น เช้าวันนี้ยังคงมีเมฆมืดครึ้มพอควร แต่ก็ยังมีแสงอาทิตย์ยามเช้าลอดผ่านก้อนเมฆเล็กน้อย ทัศนียามเช้าสวยมาก มีหมอกสีขาวปกคลุมยอดเขา นี่คือผลที่เป็นทางบวกของการที่ฝนตกเมื่อวานตอนเย็น แม้เราจะไม่ได้ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็น แต่ธรรมชาติก็ชดเชยให้เราได้เห็นเมฆหมอกในตอนเช้า ซึ่งก็เป็นอีกมิติหนึ่งของความสวยงาม เหมือนธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่า ไม่มีใครได้อะไรไปเสียทุกอย่าง และไม่มีใครเสียอะไรไปเสียทุกอย่าง การคาดหวังมักทำให้เราผิดหวัง แต่การไม่คาดหวังไม่เคยทำให้เราผิดหวัง การได้บางสิ่งบางอย่างโดยปราศจากความคาดหวัง กลับเป็นการนำสุขที่ยิ่งใหญ่มาให้ หลังจากกลับจากล่องเรือชมความงามของเขื่อนรัชประภา ก็ถึงเวลาของอาหารเช้า แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับ ความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอ มีพบ มีจาก นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จดจำไว้เพียงแต่ความทรงจำที่สวยงาม ระหว่างเดินทาง